พี่สวัสดีครับ อ๋อ
ทุกฝากถ่ายดีๆหน่อยเด็ก
ยังครับยังครับ ยัง
ถ่ายรูปไฟ ลง เออเออ
ฮะ อะไรนะ ไม่มาไม่มา อืมอ๋อเล่ามันก็เล่าเรื่องย่อฮะ
ใช่
เอาไม่ย่อเลยมันทั้งเรื่องเลยเนี่ย
ทั้งเรื่องเลย30 ตอน
แต่ค่อนข้างตรงกับในทีวีนะ
ตรงเลยปะ
ตรง
ขอเลยแล้วกัน
อืม
เซ็นเหรอ
เซ็นให้พี่เล็ก
มาฝากมา เอาก่อนเดี๋ยวยับหมด
อืม
อ้าวนึกว่ามีแล้ว
ยัง
มันเพิ่งออก
โอ้ยมีเวลาไปซื้อที่ไหนยืมปากกา
หายากมาก นี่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 
ไม่ใช่นึกว่ามีคนให้แล้ว
มาไม่มี
พี่เล็กพี่เล็ก
เอ้า ไม่ใช่แล้วเหรอ แบ่งไปเลย
โอเค
เสื้อ ไม่แห้ง
แบ่งให้พี่ๆเขากิน
ได้
สองสวัสดิการ
ได้เลยได้
อืม
คืออะไรครับ
ของเอง
น้ำ
อ๋อ
นะ
เด็กเยอะไงข้างบนมีเด็กๆลูกสวัสดิ์ลูก
เข้ามาในเนี้ยหาของยาก
กาเฟอร์ ใช่
ไม่เวลาเอามาอย่างเงี้ยตุ้ยเต็มที่เลยให้ใครก็ได้ เด็กๆกิน จ้า
ว่ากันนะขับกลับบ้านดีๆนะครับ
จ้า จ้า
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่โอขับให้
ค่ะค่ะค่ะ
จ้า
เจอกันนะครับเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะครับครับ
นะครับ
โอ้เดี๋ยว
รถใครเปิดไฟไว้เนี่ย
เดี๋ยวแบตหมดแน่เลย อ๋อ
อืม
แอร์ป่ะรถแอร์ป่ะ ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ใช่วะ
ค่ะ
สองล้าน